4 อย่าคิดชีวิตไม่ทุกข์ 1. ควบคุมไม่ได้อย่าคิด บางเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขไม่ทันคิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมาก็ให้หยุดคิดซะ เช่นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราตายจะคร่ำครวญร้องไห้มากเท่าไหร่เขาก็ไม่อาจจะฟื้นคืนกลับมาใหม่ได้ จะเสียใจร้องไห้ก็แต่พอประมาณไม่ใช่ขุดหลุมฝังตัวเองลงไปในความโศกเศร้าเป็นเดือนเป็นปีจนไม่มีแก่ใจในการทำอะไรอย่างนี้มันจะเสียหายกับชีวิต คิดซะว่าเขาไปสบายแล้วอยู่ไปก็ทรมานหรือหมดเวลากันแล้วมันก็ต้องจากกันไปแล้วก็ตัดใจ move on ต่อ ตัดใจได้ก็คลายทุกข์หยุดคิดได้ทุกข์ก็ลด 2. มองโลกด้านเดียวอย่าคิด คนที่มองโลกแบบสุดโต่งแบบเห็นเหรียญทุกเหรียญต้องมีด้านเดียวเท่านั้นดีคือดีเลวคือเลวไม่ขาวก็ดำไปเลยไม่มีสีเทาเลยสักนิดคิดแบบนี้โอกาสจะทุกข์ได้มากครับเช่นพอทำอะไรล้มเหลวก็คิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆก็ไม่มีทางสำเร็จได้แพ้ครั้งเดียวคิดว่าจะไม่มีทางชนะได้อีกเขาทำผิดก็ไปตัดสินเขาล่วงหน้าว่าต่อไปเขาก็ต้องทำผิดอีกไม่ให้อภัยไม่ให้โอกาสไม่ดูความเป็นมาเป็นไปหรือหาสาเหตุใดๆแบบนี้ใจจะเต็มไปด้วยความทุกข์มองโลกแบบกลางๆในขาวมีดำในดีมีร้ายอยู่อย่างเข้าใจความเป็นไปของโลกใบนี้และเข้าใจชีวิต 3. ขยายจนเกินจริงอย่าคิด เรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ใหญ่แต่จินตนาการที่เราใส่ลงไปมันจะทำให้มันใหญ่เกินจริง เช่นไฟดับอยู่ที่บ้านก็ให้ดูว่ามันดับบ้านเราบ้านเดียวไหมถ้าเราดับบ้านเดียวก็ไปดูที่ฟิวส์ขาดหรือเปล่าหรือมันเกิดจากอะไรถ้าดับทั้งซอยทั้งหมู่บ้านก็โทรแจ้งการไฟฟ้าแล้วก็หาไฟฉายจุดเทียนอยู่กันไปก่อนไม่ใช่พอไฟดับก็เอะอะโวยวายคิดไปไกลจะนอนกันยังไงแอร์ก็ไม่มีพัดลมก็ใช้ไม่ได้นอนไม่ได้พรุ่งนี้ทำงานก็ไม่ไหวแล้วมืดๆอย่างนี้จะอยู่ยังไงน้ำก็ไม่ได้อาบเกิดโจรเข้ามาตอนนี้จะหนีไปไหน ไฟดับนิดเดียวคิดไปตั้งไกล เวลาเจอความทุกข์มองปัญหาและสาเหตุจริงๆไม่ต้องแต่งสีแต่งกลิ่นให้มันมากเกินไป บางคนน่ะทุกข์จริงนะไม่เท่าไรแต่ส่วนใหญ่ทุกข์มากจากจินตนาการ 4. แทนที่ด้วยความคิดดีๆ แทนที่จะคิดว่าทำไมมันถึงทุกข์อย่างนี้ลองคิดอีกทีว่าทุกข์แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ววันนี้ถอยรถชนกระถางต้นไม้กันชนบุบเป็นรอยทุกข์ใจเพราะว่ารักรถมากลองคิดใหม่ว่าดีแค่ไหนที่ชนแค่นี้ถ้ามันหนักกว่านี้รถเกิดวิ่งไม่ได้ป่านนี้คงจะไม่มีรถใช้ ช่วงนี้ขายของไม่ดีเลยลูกค้าน้อยมากลองคิดใหม่ยังไงก็ยังดีกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาช่วงนั้นไม่ใช่ขายได้น้อยแต่ไม่ได้ขายเลยเพราะต้องปิดร้านกันเป็นเดือนๆคิดได้เช่นนี้แทนที่จะทุกข์แต่กลับรู้สึกว่าโชคดีที่ไม่เจอหนักกว่านี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วเวลาเจอทุกข์ยิ่งคิดร้ายความทุกข์จะมากมายเพิ่มทวีเจอทุกข์ถ้าคิดแต่สิ่งดีๆชีวิตจะมีกำลังใจต่อสู้กับความทุกข์ทั้งหลายได้เป็นอย่างดี